ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด สำนักเป่ยโต้
สามปีแล้วไม่รู้ว่าพลังของเจ้าเฉาหนิงจะไปถึงระดับไหนได้ยินว่าเจ้านั่นได้เข้าไปเรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งแล้ว
หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเย่เหวยจึงเดินออกจากโรงอาหารแล้วยึ้งย่างไปทางห้องเรียนขั้นสูงห้องหนึ่ง เฉาหนิงเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเย่เหวย ในสำนักหนานซิงที่เย่เหวยเก็บไว้ในใจมีเพียงเฉาหนิงเท่านั้น คิดถึงเฉาหนิงเมื่อสามปีก่อนที่แข็งแรงมีอัธยาศัยดีแถมยังจริงใจสัตย์ซื่อกับผู้อื่นใบหน้าของเย่เหวยจึงเผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆสามปีมานี้เขาให้คนนำยาตันมาให้เฉาหนิงการพัฒนาของเฉาหนิงจึงมีตัวช่วย เส้นทางไปที่ชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งเย่เหวยพบกับผู้เรียนไม่น้อยที่ดูเร่งรีบผู้เรียนเหล่านั้น ต่างวิ่งไปทางประตูใหญ่ของสำนักหนานซิง เย่เหวยมองกลุ่มผู้เรียนที่วิ่งผ่านตัวเองไปอย่างสงสัยจึงขมวดคิ้วสำนักหนานซิงเกิดอะไรขึ้น
สักครู่ค่อยไปถามเฉาหนิงเขาน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงแม้เย่เหวยจะแปลกใจอยู่บ้างแต่ไม่อยากจะคิดมากจึงเดินไปหาเฉาหนิงที่ชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่ง เย่เหวยเพิ่งจะเดินมาถึงประตูของชั้นเรียนขั้นสูงได้พบกับผู้เรียนสิบกว่าคนที่กำลังออกจากชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่ง
คนของสำนักเป่ยโต้โหดเหี้ยมจริงๆ ไปกันคาดว่าลูกพี่เฉาหนิง คงจะมีเรื่องกับคนกลุ่มนั้น พวกเรารีบหน่อย ลูกพี่เฉาหนิงเพียงผู้เดียวจะต้องลำบากแน่ๆ
รีบไปรีบไปกัน
ผู้เรียนสิบกว่าคนต่างมีใบหน้าที่โมโหในชั้นเรียนเฉาหนิงคงเป็นที่เคารพมากมีผู้เรียนมากมายที่เชื่อฟังเขา
เดี๋ยวรอก่อน
เดิมที่เย่เหวยไม่อยากจะถามอะไรมากมายแต่พอได้ยินชื่อของเฉาหนิง ดังนั้นเขาจึงยื่นมือเข้าไปขวางคนเหล่านั้นไว้
เกิดอะไรขึ้นกันเฉาหนิงอยู่ที่ไหน
เจ้าเป็นใครน่ะ
ผู้เรียนเหล่านั้นไม่รู้จักเย่เหวยแต่ฟังจากเสียงของเย่เหวย ดูเหมือนเย่เหวยจะรู้จักเฉาหนิงเฉาหนิงเป็นผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งเพื่อเห็นแก่หน้าเฉาหนิงทุกคนจึงหยุดเดิน
ข้าคือเพื่อนสนิทของเฉาหนิงตอนนี้เฉาหนิงอยู่ที่ไหนงั้นหรือ
เย่เหวยถาม
เพื่อนสนิทของลูกพี่เฉาหนิงงั้นหรือ
ทุกคนมองเย่เหวยอย่างแปลกใจพวกเขาไม่รับรู้คลื่นพลังหยวนใดๆจากตัวของเย่เหวยรู้สึกว่าเย่เหวยเป็นเพียงคนธรรมดาแต่กลับรู้จักกับเฉาหนิงพวกเขาจึงเบาใจ
ผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้เกิดข้อขัดแย้งกับผู้เรียนสำนักหนานซิง จึงเกิดการวิวาทขึ้น ลูกพี่เฉาหนิงได้ไปจัดการแล้ว ในเมื่อเจ้าเป็นดั่งพี่น้องกับลูกพี่เฉาหนิง ก็ไปพร้อมกันกับพวกข้า
ผู้เรียนหนึ่งในนั้นพูดกับเย่เหวย
ผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้สำนักเป่ยโต้แห่งเมืองเป่ยโต้ใช่หรือไม่
เย่เหวยเลิกคิ้วขึ้นไม่พูดอะไรอีกแต่รีบตามกลุ่มคนเหล่านั้นไปที่ประตูใหญ่ของสำนักหนานซิง ระหว่างทางเย่เหวยได้ลองเลียบเคียงถามหลายประโยคจึงเข้าใจคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น เขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมืองงานสานสัมพันธ์ของแต่ละสำนักจะจัดขึ้นในอีกครึ่งเดือนที่จะถึง งานสานสัมพันธ์สำนักเป็นการรวมตัวพบปะกันของจักรวรรดิต้าโจวและยังเกี่ยวพันกับการจัดอันดับของแต่ละสำนัก อีกทั้งกองทัพชิงเสินแห่งจักรวรรดิต้าโจวจะมาคัดเลือกผู้มีความสามารถจำนวนหนึ่งอีกด้วย แต่ละสำนักจะให้ความสำคัญกับงานสานสัมพันธ์นี้มาก สำนักเป่ยโต้อยากจะเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ ระหว่างสำนักที่เมืองหนิง จึงผ่านมาทางเมืองชิงเยว ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ผู้คนจากทั้งสองสำนักจึงเกิดความขัดแย้งกันขึ้น ผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้ทำร้ายเจ้าถิ่น นั่นคือผู้เรียนในสำนักหนานซิง พวกเราจะทนต่อการหยามหมิ่นนี้ได้อย่างไร ผู้เรียนระดับหัวกะทิของแต่ละห้องต่างตรงไปยังที่เกิดเหตุ เฉาหนิงเป็นหัวหน้าห้องของชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่ง เขาอยู่ใกล้แถวนั้นพอดีจึงไม่อาจผ่านหนีได้ ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งเป็นห่วงว่าเฉาหนิงจะมีภัยต่างก็รีบไปดู
เรื่องนี้เกรงว่าจะไม่ง่ายดายถึงเพียงนั้นแน่
เย่เหวยที่ตามหลังทุกคนมา นึกถึงก่อนหน้านี้ที่เจอผู้เรียนระหว่างทาง ที่ต่างเร่งรีบกันเขาจึงขมวดคิ้วเป็นปม หากเป็นแค่การเผชิญหน้ากัน คงไม่วุ่นวายจนเอิกเกริกขนาดนั้น ทุกคนมาถึงที่ประตูใหญ่ของสำนักหนานซิงอย่างเร็วไว ในตอนนี้ที่ประตูใหญ่มีผู้คนจอแจ ผู้เรียนหลายร้อยคนต่างขัดขวางทางสัญจร ที่รอบๆประตูใหญ่จนแออัด ในกลุ่มคนนั้นมีพื้นที่ว่างอยู่หย่อมหนึ่ง ที่พื้นที่ว่างนั้นมีบุรุษเจ็ดคนที่แต่งกายชุดประจำสำนักสีดำ
สำนักหนานซิงตกต่ำถึงเพียงนี้เชียวหรือ แม้แต่คนที่จะเป็นคู่มือยังไม่มี จากที่ข้าดูพวกเจ้าคงไม่ต้องไปเข้าร่วม งานสานสัมพันธ์สำนักเลยจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องขายขี้หน้า
บุรุษชุดนักเรียนสีดำทั้งเจ็ดคน ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม กวาดสายตามองผู้คนอย่างเยาะเย้ย ช่างดูหยิ่งจองหองนัก ด้านหน้าของทั้งเจ็ดคนนี้มีผู้เรียนจากสำนักหนานซิงสิบกว่าคน ที่นอนบาดเจ็บเอ้งเม้งอยู่บนพื้น ทั้งสิบกว่าคนนั้นมีเฉาหนิง เพื่อนเพียงหนึ่งของเย่เหวยในสำนักหนานซิงอยู่ด้วย เย่เหวยยืนอยู่กับกลุ่มคนที่ล้อมรอบ เมื่อมองไม่เห็นคนเหล่านั้น ที่ยืนอยู่ในพื้นที่ว่าง แต่เสียงหัวเราะอย่างลำพองของบุรุษชุดนักเรียนสีดำดังชัดเจนก้องเข้ามาในหู เมื่อได้ยินเย่เหวยจึงขมวดคิ้ว มองไปตามช่องว่างของกลุ่มคน ไปยังพื้นที่ที่ว่างอยู่นั้น แล้วรีสายตามอง ถึงแม้ว่าเขาจะไปฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรเขายังคงเป็นผู้เรียนของสำนักหนานซิง น้ำเสียงที่จองหองของบุรุษชุดนักเรียนสีดำทำให้เย่เหวยไม่พอใจนัก ทันใดนั้นเอง สายตาของเย่เหวยก็มองไปยังร่างของบุรุษผู้หนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ คนผู้นั้นมีผิวดำคล้ำ ท่าทางค่อนข้างจะแข็งแรง ใบหน้าที่จริงใจ ยังมีรูปร่างที่เหมือนกับเมื่อสามปีก่อน บุรุษผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือเฉาหนิง สามปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ไม่คิดเลยว่าต้องได้มาพบกันในสถานการณ์เช่นนี้ สีหน้าของเย่เหวยเย็นชาขึ้นมาทันที กลุ่มผู้คนที่ยืนอยู่รอบๆเย่เหวย ต่างรู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่ปะทะมา จึงหลีกทางออกอย่างไม่รู้ตัว
ลูกพี่เฉาหนิง
เหล่าผู้เรียนสิบกว่าคนของชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งที่มาพร้อมกับเย่เหวยได้แทรกตัวเข้ามาแล้วมองไปยังพื้นที่ว่างนั้น เมื่อเห็นเฉาหนิงที่ล้มอยู่บนพื้นแต่ละคนต่างโมโหเดือดดาลผลักผู้คนออกแล้วพุ่งไปยังพื้นที่ว่างนั้นเย่เหวยไม่ได้พูดอะไรแล้วตามหลังกลุ่มคนนั้นไป เดินไปทางบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนที่ยื่นอยู่ตรงพื้นที่ว่างตรงกลางนั้น ถึงแม้ที่ประตูใหญ่ล้อมรอบไปด้วยผู้เรียนหลายร้อยคน แต่ผู้เรียนเหล่านี้หลายร้อนเป็นเพียงผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นต้นและชั้นเรียนชั้นกลางพวกเขาจะโกรธเคืองบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนแต่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปต่อก่อน ในตอนนี้เมื่อเห็นผู้เรียนจากชั้นเรียนขั้นสูงลงมาแล้วแต่ละคนจึงถอยหลังกันเพื่อให้เป็นทางเดินเล็กๆเข้าไป
ลูกพี่เฉาหนิงเป็นอย่างไรบ้าง
ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งพยุงเฉาหนิงขึ้นมา มองบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ ในดวงตาปรากฏเปลวเพลิงที่เต็มไปด้วยความแค้น เฉาหนิงเป็นหัวหน้าในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งจริงใจสัตย์ซื่อคนกลุ่มนี้จึงเกรงใจเขามากอีกทั้งเขายังให้คำแนะนำต่างๆแก่ผู้เรียนเหล่านี้ ดังนั้นเฉาหนิงจึงเป็นที่นับถืออย่างมากในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งเมื่อเห็นเฉาหนิงมีสภาพอย่างนี้ผู้เรียนทั้งสิบกว่าคนของชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งจึงโกรธจนทนไม่ไหวเหลือคนกลุ่มหนึ่งประคองเฉาหนิงเอาไว้แล้วทั้งสิบกว่าคนกูร้องออกมาเบาๆแล้วพุ่งเข้าไป
เฮ้ เจ้าพยุงลูกพี่เฉาหนิงเอาไว้
ผู้เรียนคนหนึ่งที่พยุงเฉาหนิงอยู่พูดออกมาแล้วส่งเฉาหนิงให้เย่เหวยจากนั้นก็คำรามแล้วพุ่งออกไปด้วยเช่นกัน
อาการบาดเจ็บเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
เย่เหวยพยุงเฉาหนิงไว้มองเฉาหนิงจมูกเขียวหน้าบวมเป่งแล้วถามออกมาจากนั้นจึงใช้พลังหยวนตรวจเช็คอย่างละเอียดพบว่าเฉาหนิงบาดเจ็บภายนอกเล็กน้อยเท่านั้นจึงวางใจลงบ้าง ผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้ลงมืออย่างรุนแรงเพราะหากเป็นเพียงความขัดแย้งทั่วไป ระดับสูงของสำนักคงไม่สนใจเรื่องนี้แต่ถ้าทำให้ผู้เรียนบาดเจ็บสถานการณ์คงแตกต่างกัน
ข้าไม่เป็นไร
เฉาหนิงลืมตาที่บวมเป่งแล้วส่ายหัวเย่เหวยแตกต่างจากเมื่อสามปีก่อนอยู่มากเฉาหนิงจึงจำเย่เหวยไม่ได้ ยังคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่จิตใจดี
ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันงั้นหรือ
เย่เหวยเหลือบมองบุรุษชุดดำทั้งเจ็ด ทั้งยังหันมามองเฉาหนิงแล้วถามออกมา
คนเหล่านี้ของสำนักเป่ยโต้แข็งแกร่งเกินไป ข้าไม่ใช่คู่มือของพวกเขา เกรงว่าจะต้องเป็นผู้แข็งแกร่งสิบอันดับต้นๆของสำนัก จึงจะสามารถจัดการได้
เฉาหนิงพูดไปพลางพิจารณาเย่เหวยไปพลางรู้สึกว่าเย่เหวยดูคุ้นๆตา
ไม่คิดว่าเจ้าหนูอย่างเจ้าจะใช้ชีวิตได้ไม่เลวได้รับความนับถือในชั้นเรียนอีกด้วยข้าจำได้ว่าเจ้าเมื่อสามปีก่อนไม่แม้แต่จะกล้าพูดเสียงดังเลยด้วยซ้ำ
เย่เหวยพูดพร้อมหัวเราะอย่างหยอกล้อเมื่อเห็นว่าเฉาหนิงบาดเจ็บแค่ภายนอกเล็กน้อยเย่เหวยจึงวางใจจึงมองเหตุการณ์อย่างเงียบๆหากเรื่องวุ่นวายขึ้นกว่านี้คงต้องยื่นมือเข้าไปจัดการ
จะเจ้า เจ้าคือเย่เหวย
เมื่อได้ยินเสียงของเย่เหวยเฉาหนิงจึงมองอย่างละเอียดในที่สุดก็จำเย่เหวยได้จึงถามด้วยความประหลาดใจ เย่เหวยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ท่าทางแตกต่างจากเมื่อสามปีก่อนราวกับฟ้ากับเหวรูปร่างที่หล่อเหลาอบอุ่น คงทำให้สตรีจำนวนนับไม่ถ้วนชื่นชม
ในที่สุดก็จำข้าได้แล้วหรือ
เย่เหวยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มุมปากฉีกรอยยิ้มที่เฉาหนิงคุ้นเคย
เย่เหวยเป็นเจ้าจริงๆ สามปีมานี้เจ้าไปไหนมา คนของตระกูลเจ้าบอกว่าเจ้าไปฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน
ใบหน้าของเฉาหนิงเผยความตื่นเต้นที่ยากจะข่มไว้ได้สามปีแล้วในที่สุดเย่เหวยก็ปรากฏตัวอีกครั้ง
ข้างั้นหรือ อืม แน่นอนว่าต้องฝึกอย่างยากลำบากมากเลยล่ะ
เย่เหวยนึกถึงการฝึกฝนเพื่อการพัฒนาแต่ละครั้งแต่ละครั้งกับปรมาจารย์อี้ในเวลาสามปีเมื่อคิดถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองจึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วพูดออกมาถึงเย่เหวยจะพูดอย่างสบายใจแต่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าสามปีมานี้ เขาต้องทนรับความเจ็บปวดมากมายเพียงใดต้องอดทนกับความทรมานมากแค่ไหนแต่ความสำเร็จหลังจากความพยายามถึงสามปีเป็นสิ่งที่ทำให้ยินดีปรีดาอย่างมาก ตอนนี้มีบุรุษผมแดงผู้หนึ่งเดินออกมาจากกลุ่มบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดเขามองผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งทั้งสิบกว่าคนที่ส่งเสียงดังแล้วพุ่งกันเข้ามาจึงหัวเราะเยาะอย่างดูถูก
เชอะก็แค่ขยะกลุ่มหนึ่ง
บุรุษผมแดงผู้นั้นเหลือบมองผู้เรียนจากชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งทั้งสิบกว่าคนจึงก้าวเท้าหนักๆออกมาหนึ่งก้าวบนพื้นเกิดรอยแตกร้าว พลังหยวนรุนแรงปะทุขึ้นในทันทีคลื่นพลังหยวนไร้รูปร่างแผ่ขยายไปรอบๆโดยมีฝ่าเท้าของเขาเป็นศูนย์กลาง ปังปังปัง ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งยังไม่ทันเข้ามาถึงตัวเขาก็กระเด็นลอยไปไกลกระแทกบนพื้นอย่างจัง ทำให้อวัยวะทั้งห้าแทบจะพลิกกลับและได้รับบาดเจ็บ
สำนักหนานซิงของพวกเจ้ามีดีเพียงแค่นี้งั้นหรือ เฮ้อ ไม่สนุกเลยจริงๆ
บุรุษผมแดงมองกลุ่มคนที่ลงไปกองบนพื้นแล้วพูดอย่างเย้ยหยัน
เขาแข็งแกร่งมาก
เมื่อผู้เรียนของสำนักหนานสิ่งที่อยู่รอบๆเห็นภาพนี้ต่างก็พ่นลมหายใจออกมาการพัฒนาของผู้เรียนขั้นสูงห้องหนึ่งล้วนเกินกว่าขอบเขตผู้ฝึกตนเจ็ดดาราผู้เรียนทั้งสิบกว่าคนในชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งที่พุ่งเข้าไปต่างก็เป็นผู้มีความสามารถแต่ละคนมีพลังเกินกว่าผู้ฝึกตนเจ็ดดารา ส่วนผู้ฝึกตนสิบดาราสิบกว่าคนแต่ละคนเมื่อเผชิญหน้าต่างก็ถูกลมแรงระลอกคลื่นซัดจนกระเด็นลอยไป พลังของบุรุษผมแดงผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใดกันอย่างน้อยๆน่าจะเป็นขอบเขตจอมยุทธสามดาราขึ้นไปแน่ ขอบเขตจอมยุทธจะสามารถโจมตีผู้ฝึกตนสิบดาราสิบกว่าคนได้อย่างสบายแต่นี่เขายังไม่ได้ลงมือเลยเพียงแค่ใช้คลื่นพลังหยวน ก็สามารถซัดผู้ฝึกตนสิบดาราสิบกว่าคนได้ฝีมือคงไม่ธรรมดา ตอนที่หนึ่งร้อยแปด จอมยุทธเจ็ดดารา
เจ้าหนุ่มผมสีแดงนี่เป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มทั้งเจ็ดคน แต่การพัฒนาอย่างน้อยๆ คงถึงขอบเขตจอมยุทธหกดารา อีกอย่างคนที่เหลือนั้นแข็งแกร่งกว่านั้น
ใบหน้าฟกช้ำของเฉาหนิงเผยสีหน้าที่เคร่งเครียดในดวงตามีแสงแห่งความกลัวพูดกับเย่เหวยด้วยเสียงที่เบามาก
จอมยุทธหกดาราอย่างนั้นหรือ
เย่เหวยมีสีหน้าเงียบขรึมก้าวเท้าออกไปหนึ่งก้าวอย่างไม่สนใจ ในเมื่อเฉาหนิงต้องบาดเจ็บเย่เหวยไม่ลงมือคงไม่ได้
เย่เหวยเจ้าอย่าทำเรื่องโง่ๆนะ เจ้านั่นเป็นจอมยุทธหกดาราเลยนะ รอให้ผู้มีฝีมือจากสำนักเรามาก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งลงมือ
เมื่อเห็นเย่เหวยอยากจะเข้าไปจัดการเฉาหนิงจึงตกใจจนเหงื่อไหลทั่วร่างสามปีก่อนเย่เหวยเป็นเพียงผู้ฝึกตนหนึ่งดาราเท่านั้นต่อให้ไปฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้ถึงสามปีก็คงไม่สามารถเอาชนะจอมยุทธหกดาราได้เฉาหนิงไม่สนใจอาการบาดเจ็บของตัวเองใช้มือดึงแขนของเย่เหวยไว้ ทั้งยังดึงเย่เหวยให้ถอยหลังกลับมาในฝูงชน
อะไรของเจ้าดึงข้าไว้ทำไมเล่า
เย่เหวยมองเฉาหนิงที่จับแขนตัวเองอย่างแน่นด้วยใบหน้าที่เป็นห่วงเขาจึงประทับใจและอดหัวเราะไม่ได้อีกฝ่ายเป็นเพียงจอมยุทธหกดาราเท่านั้นเอง
ผู้ใดกันที่กล้าหาญทำอุกอาจในสำนักหนานซิงของข้า
ในตอนที่เย่เหวยเตรียมที่จะอธิบายให้เฉาหนิงฟังกลางอากาศก็มีเสียงตะโกนด้วยความโกรธดังขึ้นมา ทุกคนที่อยู่รอบๆทั้งเย่เหวยเฉาหนิงและบุรุษทั้งเจ็ดคนต่างมองไปยังต้นเสียงที่ดังขึ้น
นั่นมู่เฟิงและเฉียวอินเอ๋อนี้
เมื่อมองเห็นสองคนที่ลอยมาไกลๆสายตาของทุกคนจึงเป็นประกายในทันที เฉียวอินเอ๋อเป็นจอมยุทธห้าดาราเป็นอันดับที่เจ็ดแห่งสำนักหนานซิงส่วนมู่เฟิงเป็นผู้แข็งแกร่งลำดับที่สามผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริงแห่งสำนักหนานซิงในที่สุดก็มาแล้ว
ในที่สุดก็มีผู้ที่กล้าปรากฏตัวสักที
ใบหน้าของบุรุษผมแดงมีรอยยิ้มที่เลือดเย็นสายตาที่โอหังมองไปยังมู่เฟิงและเฉียวอินเอ๋อ
เป็นแม่นางที่งดงามเหลือเกิน
สายตาของบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนมองมู่เฟิงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็มองไปทางเฉียวอินเอ๋อรูปลักษณ์ของเฉียวอินเอ๋อดูงดงามอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งสำนักหนานซิงอาจเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง ในกลุ่มบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนมีบุรุษที่เป็นดั่งผู้นำกลุ่มสายตาเขียวอมดำของเขามองตรงไปที่ใบหน้าอันงามเด่นของเฉียวอินเอ๋อจึงเกิดความชอบพอ
ข้าชื่อหนิงหยาง ขอทราบชื่อแท้ของแม่นางผู้งดงามได้หรือไม่ จะไปสำนักเป่ยโต้กับพวกข้าได้หรือไม่ สตรีที่เป็นดั่งเทพธิดาเช่นนี้ อยู่ที่สำนักหนานซิงต่อไปจะทำให้ธิดาจากสวรรค์ดูหมองซะเปล่าๆ กลุ่มคนไร้ค่าของสำนักหนานซิงเหล่านี้ ไม่มีผู้ใดที่คู่ควรกับเจ้าเลย
เมื่อเห็นบุรุษผู้นี้กล้าที่จะเกี้ยวพาราสีกับเฉียวอินเอ๋อทุกคนที่อยู่รอบๆต่างไม่สามารถข่มความโกรธไว้ได้
อย่าได้พล่ามวาจาน่ารังเกียจ ที่นี่คือสำนักหนานซิง ไม่ใช่สถานที่ที่พวกเจ้าจะมาเหิมเกริมได้
การดูหมิ่นของบุรุษชุดสีดำได้กระตุ้นมู่เฟิงเขาเป็นผู้แข็งแกร่งลำดับที่สามของสำนักหนานซิงวันนี้ถูกทำให้เจ็บตัวในโรงอาหารก็ช่างมันมันเถอะคนของสำนักเป่ยโต้เหล่านี้ต่างไม่เห็น ทั้งยังกล้าหยอกล้อเฉียวอินเอ๋ออย่างออกนอกหน้า มู่เฟิงกำหมัดเขาตัดสินใจที่จะสั่งสอนเจ้าหนุ่มแห่งสำนักเป่ยโต้ที่จองหองจนไม่เห็นหัวผู้อื่น
ไปให้พ้นเลย ข้าพูดกับแม่นางคนนี้ เจ้ามีปัญหาอะไร
หนิงหยางมองมู่เฟิงอย่างดูถูกน้ำเสียงเย็นชาจากนั้นก็หันไปพูดกับเฉียวอินเอ๋ออย่างสุภาพ
ข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าคนไร้ค่าที่อยู่ข้างกายเจ้ามากนัก หรือไม่พวกเรามาทำความเข้าใจ ซึ่งกันและกันเสียหน่อยจะเป็นไรไป
จะจะ เจ้า เจ้าหน้าไม่อาย
ฟันหน้าของเฉียวอินเอ๋อกัดริมฝีปากที่แดงระเรื่อโมโหจนหน้าแดง หายใจแรงขึ้นหน้าอกขึ้นลงตามจังหวะการหายใจเพราะว่าโกรธมากจึงไม่สามารถข่มไว้ได้ พลังหยวนในจุดตันเถียนไหลเอ่อออกมากระโปรงพริ้วแม้ไม่มีลมเกิดฝุ่นคละคลุ้ง
ให้เป็นหน้าที่ข้า ข้าจะสั่งสอนเจ้าคนหยาบคายนี้เอง
มู่เฟิงมองใบหน้าที่แดงระเรื่อของเฉียวอินเอ๋อจึงสถบอย่างเย็นชา ชั่ว มู่เฟิงไม่รอให้เฉียวอินเอ๋อพูดร่างกายเคลื่อนไหวเล็กน้อยกลายเป็นดั่งเงาพุ่งไปทางหนิงหยาง
ต่อให้เจ้าคุกเข่าขอโทษในตอนนี้ ข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไป
สายตาของมู่เฟิงดูเย็นเยือกสองมือเขียนอักขระเซียนอย่างรวดเร็ว พริบตาก็มีอักขระเซียนแปดสิบเอ็ดวิถีลอยอยู่กลางอากาศ
วิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับวิญญาณกระบี่ขนพิสุทธิ์
ตามเสียงตะโกนของมู่เฟิงอักขระเซียนที่แปดสิบเอ็ดวิถีที่อยู่กลางอากาศได้สั่นขึ้นพร้อมกันเกิดเป็นปีกขนนกทันที
ตายไปซะ
ปีกขนนกราวกับลูกธนูพุ่งกระแทกอากาศเข้าไปเกิดเสียงเสียดเสียดของอากาศดังแสบแก้วหูพร้อมที่จะฆ่าหนิงหยางอย่างเลือดเย็น มู่เฟิงแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาลงมือไร้ซึ่งความปราณีไร้วิชาเทพเซียนที่ตัวเองถนัดที่สุด กระบี่ขนพิสุทธิ์เป็นวิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับวิญญาณศาสตร์ตั้งต้นวิชาเทพเซียนที่มู่เฟิงจอมยุทธหกดาราเป็นผู้ร่ายมีพลังที่ทำให้ผู้คนตกใจทุกคนที่อยู่รอบๆต่างเบิกตาโพลงจ้องมองมู่เฟิงด้วยความชื่นชม
ไม่เสียชื่อที่เป็นผู้แข็งแกร่งอันดับสามของสำนักหนานซิง พอลงมือก็ใช้วิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับวิญญาณเลย
พลังอย่างนี้ เกรงว่าเพิ่งเข้าใกล้จอมยุทธเจ็ดดาราเพียงแค่เอื้อม เฮ้อดูสิเจ้าพวกนี้จากสำนักเป่ยโต้ยังจะจองหองได้อีกหรือไม่ ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงของสำนักหนานซิงลงมือเอง พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าสำนักหนานซิงของพวกข้าจะไม่มีผู้ใดต่อก่อนได้
เฉาหนิงที่หน้าบวมเป่งจมูกเขียวปัดมองมู่เฟิงที่ร่ายพลังของวิชาเทพเซียนออกมา ในดวงตาแฝงไปด้วยความอิจฉาและชื่นชมถึงแม้เขาจะเป็นหัวหน้าชั้นของชั้นเรียนขั้นสูงห้องหนึ่งแต่เขาก็เพิ่งทลายสู่ขอบเขตจอมยุทธการพัฒนาเป็นเพียงจอมยุทธหนึ่งดาราเท่านั้น เฉาหนิงพูดอย่างอิจฉาว่า
เย่เหวยเห็นหรือยัง มู่เฟิงเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับสามของสำนักหนานซิง พลังน่ากลัวอย่างมาก เป็นถึงจอมยุทธหกดารา อีกก้าวเดียวก็จะได้กลายเป็นจอมยุทธเจ็ดดาราแล้ว
อ๋ออย่างนั้นหรือ
เมื่อเย่เหวยได้ยินคำพูดของเฉาหนิงจึงยักไหล่อย่างเสียไม่ได้มู่เฟิงคนนี้คือคนคนนั้นที่เขาเจอที่โรงอาหารนั่นเอง
เจ้าหนุ่มนี่มีพลังแข็งแกร่งเป็นอันดับสามของสำนักหนานซิงหรือไม่เห็นจะรู้สึกอย่างนั้นเลย ด้วยพลังของมู่เฟิงจะต่อกรกับคนจากสำนักเป่ยโต้เกรงว่าคนที่โชคร้ายอาจจะเป็นเขา
สองตาของเย่เหวยจ้องมอง สองมือกอดอก จ้องมองหนิงหยางอย่างดูถูก แล้วมองมู่เฟิงกระโดดขึ้นไปกลางอากาศด้วยพลังที่ยอดเยี่ยม จึงพูดออกมาเบาๆ
ผู้แข็งแกร่งอันดับสามของสำนักหนานซิงงั้นหรือเฮ้อเฮ้อ
ในตอนที่กระบี่ขนนกพุ่งไปที่ร่างหนิงหยาง บุรุษผมแดงที่ยืนอยู่ด้านหลังหนิงหยางหัวเราะอย่างเย้ยหยัน จากนั้นจึงก้าวออกมายืน
วิชาเทพเซียนขั้นกลาง ระดับวิญญาณ เมืองถล่มอีกาดำ
ยังไม่ทันเห็นว่าบุรุษผมแดงเคลื่อนไหวอย่างไร กลางอากาศก็ปรากฏอัครเซียนมากกว่าร้อยวิถี ในเสี้ยววินาทีที่ปีกขนนกโจมตีลงมา อีกาสีดำเมื่อแต่ละตัวแต่ละตัวก็พุ่งออกไป เมืองถล่มอีกาดำเป็นวิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับวิญญาณศาสตร์สูงสุด การพัฒนาของบุรุษผมแดงแข็งแกร่งกว่ามู่เฟิงเล็กน้อย ในเวลาที่อีกาดำและปีกขนนกปะทะกัน จึงต้องตัดสินจากพลังที่สูงกว่า ตูมตูมตูม เมืองถล่มอีกาดำที่บุรุษผมสีแดงไล่ออกมา ได้บดขยี้กระบี่ขนนกพิสุทธิ์ที่มู่เฟิงไล่ออกมา ตามเสียงระเบิดที่ดังขึ้นแสบแก้วหู ปีกขนนกได้ถูกทำลาย พร้อมกันนั้นอีกาหลายตัวได้พุ่งไปทางมู่เฟิง ปังปังปัง ในตอนที่อีกาหลายตัวพุ่งไปถึงด้านหน้าของมู่เฟิงก็ประตูในทันที แรงลมที่น่ากลัวเฉือนเสื้อผ้าของมู่เฟิง เกิดเป็นรอยแผลมากมายที่ลึกจนเห็นกระดูกบนตัวมู่เฟิง อะ มู่เฟิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ส่งเสียงร้องโอดโอยแล้วล้มลง ไปกระทบกับพื้นดินอย่างรุนแรง แล้วกระอักเลือดออกมาดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ฮือเห่อดูเหมือนว่าไม่ต้องให้ข้าลงมือ
หนิงหยางส่ายหัวด้วยท่าทางที่ผิดหวัง ราวกับจะยิ้มเยาะแต่ไม่ได้ยิ้มออกมา หญิงหยางยังไม่ลงมือ บุรุษผมแดงผู้นี้โจมตีครั้งเดียวก็เอาชนะมู่เฟิง ที่เป็นอันดับสามของสำนักหนานซิง เป็นภาพเกินความคาดหมายที่ทำให้ผู้อึ้งตะลึงงัน ราวกับมีใครมาล็อกคอเอาไว้ ทั้งทั้งที่มาถึงที่ปากแล้วแต่กลับต้องฝืนกลืนมันลงไป สายตาที่มองบุรุษชุดดำทั้งเจ็ดคนเต็มไปด้วยความตื่นกลัว
จอมยุทธเจ็ดดารา คนผู้นั้นคือจอมยุทธเจ็ดดารา
เฉาหนิงที่ยืนข้างๆเย่เหวย ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจราวกับเจอเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝัน ขอบเขตจอมยุทธเจ็ดดาราเป็นสภาวะที่ยากลำบาก หากได้ก้าวสู่ขอบเขตจอมยุทธเจ็ดดารา พลังจะแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า ดังนั้นถึงแม้จอมยุทธเจ็ดดารา และจอมยุทธหกดาราจะห่างกันแค่หนึ่งดารา แต่พลังของจอมยุทธเจ็ดดารา แข็งแกร่งกว่าจอมยุทธหกดาราอย่างมาก บุรุษผมแดงโจมตีทีเดียว ก็เอาชนะมู่เฟิงได้ พลังของเขาต้องเป็นจอมยุทธเจ็ดดาราเป็นแน่ ผู้ที่อ่อนแอที่สุดของสำนักเป่ยโต้เป็นถึงจอมยุทธเจ็ดดารา เฉาหนิงตกตะลึงรู้สึกเย็นวาบในใจ เขาไม่เคยนึกว่าสำนักเป่ยโต้จะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ถึงแม้จะให้ที่หนึ่งและที่สองอย่างหลิวเจี้ยนและเฉินโม่ลงมือ เกรงว่าคงไม่อาจทำอะไรคนจากสำนักเป่ยโต้ทั้งเจ็ดคนนี้ได้
ฮือเห่อเจ้าคนไร้ค่านี่ไร้ความหมายสิ้นดี แม่นางพวกเรามาพูดคุยกันหน่อยจะเป็นไรไป
หนิงหยางกอดอก ใบหน้ามีรอยยิ้มที่หยิ่งทะนงตัว ในสายตาที่หวาดกลัวของทุกคนเขาก้าวทีละก้าวไปทางเฉียวอินเอ๋อ
เจ้า เจ้าคิดจะทำอะไรอย่าเข้ามานะ
เฉียวอินเอ๋อมีใบหน้าซีดเผือดนางไม่คิดเลยว่าคนของสำนักเป่ยโต้จะมีพลังที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้คนคนหนึ่งที่อ่อนแอที่สุดยังเป็นถึงจอมยุทธเจ็ดดาราแล้วหนิงหยางจะแข็งแกร่งเพียงใด สีหน้าของเฉียวอินเอ๋อซีดขาวฟันหน้ากัดริมฝีปากที่แดงระเรื่อเพราะใช้แรงมากเกินไปปากจึงโดนกัดจนเป็นแผลมีเลือดไหลซิบๆดวงตาที่สดใสเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกนางกวาดสายตาไปมองผู้คนรอบๆแล้วไปหยุดที่ร่างของเย่เหวย นางแสดงอารมณ์ทางสีหน้ามองเย่เหวยอย่างหมดหนทางอยากจะเอ่ยปากขอให้ช่วยแต่ลังเล
เฮ้อ
เมื่อเห็นท่าทีที่หมดหนทางของเฉียวอินเอ๋อเย่เหวยที่ยืนข้างๆเฉาหนิงจึงขมวดคิ้วแล้วถอนหายใจเบาๆแล้วเยื้องกายออกมายืนกันที่ด้านหน้าของเฉียวอินเอ๋อขวางทางเดินของหนิงหยาง ถึงแม้เขาจะไม่ได้คิดอะไรกับเฉียวอินเอ๋อที่เป็นแค่คนที่เดินทางเดียวกัน แต่เขาคงไม่อาจจ้องมองคนของสำนักเป่ยโต้ทำให้นางขายหน้าได้
ข้าก็แค่ไม่ชอบขี้หน้าคนเหล่านี้เท่านั้น
น้ำเสียงของเย่เหวยดูสงบราบเรียบไม่สั่นไหว เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เหวยในใจของเฉียวอินเอ๋อจึงปวดร้าวสายตาเป็นประกายพยักหน้าเงียบๆแล้วถอยหลังไป จบตอนที่หนึ่งร้อยแปด โปรดติดตามตอนต่อไป